สวัสดีครับ อ่าวันนี้เป็นรีวิวแรกนะครับสำหรับ SUPERBIKECENTER นะฮะที่ที่รีวิวเกี่ยวกับเห็นหน้าผมด้วยนะครับ แล้วก็ปกติก็จะเป็นแค่รีวิวรถนะได้ยินแต่เสียงนะไม่ได้เห็นหน้า แต่วันนี้ก็คือผมท็อปนะครับ SUPERBIKECENTER นะครับผมก็จะมามีวิธีเทคนิคในการที่จะเข็นรถรถ superbike หนึ่งคันเนี่ยที่น้ำหนักสองร้อยกว่าโลเนี่ยเราจะเข็นยังไง เข็นอย่างไรให้มันดูทะมัดทะแมง เข็นอย่างไรให้รู้สึกปลอดภัย เพราะว่ามันเป็นปัญหาอย่างหนึ่งสำหรับ ผู้ใช้รถบิ๊กไบค์บางคนเนี่ยก็คือเข้าใจว่ารถมันหนักนะเกือบสองร้อยโล บางคนเข็นก็จะแบบกลัวล้มบ้างไม่ถนัดบ้างทำไมทำไมถามผมว่าทำไมผมเข็นดูเบาจัง ซึ่งจริง ๆแล้ว เราเข็นทุกวันอ่านี่ต้องบอกก่อนเราทำมันทุกวันมันก็เลยดูเบา แต่อย่างหนึ่งก่อนที่จะทำให้มันดูเบาก่อนที่เราจะเป็นตรงนี้เรามีเทคนิค เทคนิคหนึ่งก็คือการเข็นรถโดย ทำอย่างไรให้มันดูเบานะครับ วิธีนะครับก็คืออ่ะอย่างนี้วันนี้ผมชื่อท็อปนะครับ ส่วนพี่ตากล้องนี่ก็คือพี่เม้งพี่เม้งพี่เม้งมาเดี๋ยวสลับกันหน่อยพี่เม้งมานี่ พี่เม้งมาเลย เดี๋ยวดูว่าปกติทั่วๆไปคนที่ใช้รถเรา เราเข็นอย่างไรอ่ะพี่เม้งอ่ะพี่เม้งอ่ะพี่เม้งพี่เม้งสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
อ่าเปิดหน้าเนี่ยเปิดหน้าเขาได้เห็นหน้าว่าเนี่ยเคยเนี่ยไปโกงเงินเขามาใครบ้างเนี่ยเนี่ย
สวัสดีครับ
อ่าโอเคอ่ะพี่เม้งปกติถ้าพี่เม้งเข็นรถพี่เม้งเขาเป็นคนขี่รถเหมือนกันอ่ะพี่เม้งเข็นหน่อยว่าปกติเม้งเข็นยังไงเอาโดยปกติเลยตอนนี้ผมยังไม่บอกเทคนิค
ปกติก็ จับรถเตะขาตั้งข้าง
อ่า
แล้วก็เข็นแล้วก็ผมก็จะเอาเอวเนี่ยดันไว้ถ้าเป็นตัวผมนะ
อ่า
อ่าแล้วถ้าเกิดเข็นไกลแล้วก็ใช้การประคองเข็นไปเลยถ้าเกิดเข็นใกล้ๆผมก็
อ่า
ในระยะใกล้ผมจะใช้เอวช่วยประคองเพราะว่าบางครั้งแขนเราไม่มีแรงนี่คือเทคนิคของผมเอง
อ่า อ่าก็คือใช้เอวช่วยประคองใช่ไหมก็คือเอารถเอารถพิงมาที่เอวใช่ไหมเพื่อให้มันเอียงมาฝั่งนี้ให้เยอะที่สุดใช่ไหมเพราะว่ากลัวมันจะล้มไปฝั่งนู้นถูกต้องไหม
ใช่ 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 ใช่แล้ว ก็
อ่าแล้วก็คือมันเหมือนกับว่าเรารู้ตัวว่ามันปลอดภัยสุดแล้วถ้าเราทำแบบนี้ใช่ไหมในการเข็นนะ
ใช่แล้ว อ่า ใช่ครับ
โอเคนั่นคือเทคนิคของคนทั่วไปที่ซึ่งพี่เม้งเองก็ทำแบบนี้แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกหลายๆคนก็ก็ทำกันประมาณนี้นะครับเพราะผมเข้าใจเพราะว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะก็กลัวมันจะล้มมาอีกด้านนึงแล้วก็น้ำหนักมันค่อนข้างเยอะอ่าโอเคงั้นคราวนี้มาดูเลยว่าวิธีการเข็นอย่างไรที่มันดูเบาเหมือนตอนต้นคลิปที่ผมเข็นให้ดูนะครับอ่าโอเคพี่เม้งฝากถือ
ใช่ ใช่ครับ
มา เทคนิคนะครับต้องบอกก่อนว่าเทคนิคนี้เนี่ยผมไม่ได้เป็นคนคิดค้นเองผมมีอาจารย์สอน เคยเรียนรู้มาจาก พี่ผู้ใหญ่ในวงการท่านหนึ่งก็คือผมขออนุญาตเอ่ยชื่อคือพี่สมพรแห่งเลบารอนนะครับพี่สมพรเนี่ยตัวเล็กเท่าพี่เม้งตัวน่าจะสูงแค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบผอม นะถ้าใครเคยรู้จักพี่สมพรจะรู้เลยว่าแกเป็นคนตัวเล็กแต่แกเข็น Honda Gold Wing ปลิวเลยนะครับผมบอกก่อน Honda Gold Wing นะครับปลิวเลยเข็นขึ้นรถตู้ได้คนเดียวไม่ต้องยุ่งเลยพี่สมพรสอนเทคนิคผมสำหรับการเข็นรถบิ๊กไบค์นะครับว่าทำอย่างไรถึงดูเบาเชิญครับ อันดับแรกนะครับอ่าทุกคนเวลาเข็นรถเนี่ยผมแนะนำว่า อ่าจับแฮนด์สองมือ ให้มั่นนะครับมีสองอย่างสำหรับคนเข็นรถคือจับงี้กับจับถังนะครับมันได้ทั้งสองจังหวะทั้งจับแฮนด์สองมือแล้วก็จับถังเนี่ยมันได้ทั้งสองแบบซึ่งมันอยู่ขึ้นว่าเราจะเดินหน้าหรือถอยหลังแล้วก็ในพื้นที่ตรงนั้นนะครับอันดับแรกนะครับถ้าเวลาที่เราเข็นอ่ะผมลองทำให้ดูคร่าวๆนะอ่ะพี่เมย์ถอยไกลหน่อย อันนี้รถจอดอยู่นะรถจอดอยู่นะผมจะเข็นเดินหน้านะครับผมจับรถตั้งตรง เห็นไหมครับมันไปหน้าแล้วเห็นไหมผมไม่ต้องออกแรงไม่ต้องโน้มตัว อีกทีนะครับ นี่รถตั้งตรงนะครับ ผมจะเข็นเดินหน้านะครับ เห็นไหมครับ รถมันไปแล้วทำไมผมไม่ได้โน้มตัวเลยทำไมผมถึงไม่ต้องดันรถไปด้านหน้าเลยเพื่อให้มันเดินหน้า มันมีเทคนิคอย่างนี้ การที่เราจับรถตั้งตรงทุกครั้งที่เวลาเข็นรถนะครับผมแนะนำว่าถ้าบางท่าน เข็นรถเอียงเข้าหาตัวเองเยอะเพราะว่ากลัวที่ว่ารถมันจะล้มไปฝั่งนู้นถูกต้องไหมครับ ไม่ต้องกลัวนะครับที่จับรถให้ตรงตราบใดที่รถเอียงเข้าหาเราเยอะ น้ำหนักสองร้อยโลบวกลบของรถคันนั้นๆจะเทมาที่เราและทำให้การเข็นมันยากเพราะว่าคุณกำลังแบกน้ำหนักสองร้อยกว่าโลที่กำลังถาโถมใส่คุณอยู่และเข็นเดินหน้ามันจะยิ่งหนักนึกออกไหมฮะอ่าคุณต้องใช้แรงคุณต้องใช้เอวเท้าคุณต้องใช้ข้างตัวดันบางคนก็คือเข็นอย่างนี้ อิงเข้าข้างตัวแต่ ผม มีวิธีคือ จับรถตั้งตรงให้ได้มากที่สุดการที่รถตั้งตรงนั่นคือน้ำหนักของรถตั้งคันลงในแนวดิ่งลงพื้นตรงๆนะครับมันจะทำให้เข็นง่ายคุณไม่ต้องไปแบกสองร้อยโลที่เอียงเข้าหาคุณจับรถให้มั่นตั้งรถให้ตรง แล้วเวลาเดินหน้าดูนะครับ เห็นไหมฮะ พี่เมย์หมดมานี้ การออกตัวของการเข็นรถทุกครั้งนะครับ บางคนเข็นอย่างนี้ยืนอย่างนี้และเข็นนั่นคือเขาต้องโน้มไปข้างหน้าถูกต้องไหมฮะ นี่คือลักษณะคนเข็นเพื่อเดินไปข้างหน้านะครับ อ่าแต่จริงๆแล้ว ดูนะครับดูลักษณะการวางขานะครับถ้าสมมุติว่าถ้าพี่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ที่ดูคลิปอยู่นะครับแล้วก็อยากจะลองฝึกฝึกได้นะครับขับรถตั้งตรงไม่ต้องเดินไม่ต้องยืนอย่างนี้นะครับไม่ต้องยืนอย่างนี้นะครับพี่ยืนเอียงข้างนะครับเอียงเอียงข้างสังเกตหัวเข่าขวานะครับ พี่เอียงเข้ามาใกล้หน่อย หัวเข่าขวา เป็นตัว ส่งให้รถเดินหน้านะครับก็คือยืนหันข้างอย่างนี้นะครับพอพี่จะเดินหน้าใช่ไหมครับพี่ถ้าเราใช้มือดันไปข้างหน้ามันคือใช้มือแต่ถ้าพี่ออกตัวโดยการใช้หัวเข่าเป็นตัวส่งคือสตาร์ท เห็นไหมครับมันจะง่าย อ่าอีกทีนะฮะ ยืนอย่างนี้นะครับยืนเฉียงนะครับเวลาเราเดินเราเดินไขว้อย่างนี้ ออกไปอย่างนี้นะครับนี่นะครับหัวเข่าอยู่ด้านนี้นะครับ ลองดูนะครับผมเดินหน้านะครับ เห็นไหมครับ อ่ารถมันจะไปเองโดยอัตโนมัติแต่หัวใจคือรถต้องตั้งตรงนะครับถ้ารถเอียง ถ้ารถเอียงน้ำหนักสองร้อยโลเอียงเข้าหาคุณมันจะเข็นยากเพราะน้ำหนักมันพร้อมที่จะเอนลงมาตลอดเข้าใจว่าคุณกลัวล้มไปด้านขวาก็เลยต้องเอียงเข้าซ้ายเยอะแต่จริงเข็นตั้งตรงดีกว่านะครับอย่างนี้ เห็นไหมฮะรถมันก็จะเดินหน้าแล้วนี่คือเทคนิคการเข็นนะครับพยายามจับให้มั่นตั้งรถให้ตรงนะครับแล้วเวลาออกตัวใช้หัวเข่าเป็นตัวส่งในการเดินหน้า มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคและนี่ก็คืออีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่วันนี้นำมาฝากไว้ให้กับเพื่อนๆสมาชิก SUPERBIKECENTER แล้วก็สำหรับสมาชิก ที่ขี่ Superbike ทุกๆคนนะครับสำหรับเทคนิคการเข็นรถเบื้องต้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็ถือว่าปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับแล้วเราก็สามารถเข็นได้อย่างคล่องแคล่วทะมัดทะแมงด้วยนะครับไม่ต้องกลัวล้มนะฮะสำหรับ เทคนิคนี้นะครับมันอาจจะไม่ใช่เทคนิคที่ถูกต้องหรือใช่ที่สุดนะครับแต่มันเป็นเทคนิคที่ที่ผมใช้อยู่ตลอดในการที่จะเข็นรถในการที่จะจัดรถเรียงหน้ากระดานเดินหน้าถอยหลังหรือใดๆก็ตามนะครับก็มันค่อนข้างที่จะดูทะมัดทะแมงแล้วก็รู้สึกว่าเราอ่ะโอเคเป็นค่อนข้างเป็นมืออาชีพในการที่จะเข็นรถนะครับในการ เดินหน้าหรือถอยหลังนะฮะซึ่งหลายๆคนอาจจะเป็นในเรื่องของเรียกว่าอะไรนะเราไปออกทริปเราไปออกทริปกันเนี่ยบางคนก็จะ จอดกันตามอัธยาศัยก็เอาหัวทิ่มบ้างเอาท้ายทิ่มบ้างจอดกันระเกะระกะบ้างแต่ถ้าถ้าทุกคนทำแบบนี้ได้มีเทคนิคนี้ในการเข็นรถการเข็นรถเพื่อจอดเรียงหน้ากระดานให้สวยงามมันจะไม่ใช่เรื่องยากนะครับเพราะถ้าคุณไปจอดที่ใดก็ตามที่คุณไปออกทริปกันไปเที่ยวกันและถ้าคุณสามารถจอดเรียงหน้ากระดานได้ทุกที่นะครับโดยการช่วยต่างคนต่างเข็นต่างคนมีเทคนิคต่างคนต่างฝึกฝนมา มันจะเรียงหน้ากระดานสวยงามแล้วคุณก็อยากจะถ่ายรูปทุกๆที่ที่คุณจอดรถนะครับถ้ามันถอดถ้ามันจอดกันแบบระเกะระกะมันก็จะไม่ดูไม่สวยงามใช่ไหมครับแต่ถ้าเราทำอย่างนี้ได้มันก็จะทำให้การถ่ายรูปในการที่คุณไปเที่ยวมันจะดูสวยงามแล้วก็น่าเก็บมาโพสต์ในใน story ต่างๆเกี่ยวกับคุณนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับเทคนิคนี้ก็ฝากไว้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีอะไรที่เป็นเป็นเกี่ยวกับเทคนิคที่ผมสามารถแชร์ให้กับสมาชิกทุกๆท่านได้ทราบนะครับก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ